สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสนอตอนเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง เป็นการทุจริตจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีต่อ สวัสดีเตย
สวัสดีต้น สวัสดีจะต่อ
สวัสดีครับ วันก่อนนะครับ
ทำไมครับ
ผมไปเล่นสไลเดอร์ที่สวนสนุกมา
แล้วไงครับ
พอสไลด์ลงมาถึงพื้นปั๊บ ผู้หญิงทุกคนกรี๊ดให้ผมหมดเลย
ต่อลงมาแบบเท่ๆเลยใช่ไหม
เปล่าครับ ผมลืมรูดซิป
ทุกคนก่อนจะเข้าเรียนเรื่องปฐมพยาบาลในวันนี้ เรามาทวนความรู้กันหน่อยดีไหม
ดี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 ถ้างูกัดที่ขา
เอาเชือกรัดต้นขาให้แน่น กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
และถ้างูกัดที่แขนล่ะ
เอาเชือกรัดต้นแขนให้แน่น กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
และถ้างูกัดที่ชุมพรล่ะ
ฮะ
เนี่ยก็ต้องเอาเชือกรัดที่ประจวบให้แน่นนะ กันพิษแล่นเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
แฮ่
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไปดีกว่า
ไปชุมพรเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไปเข้าเรียนนี่แหละ
ไปด้วยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมแวะไปซื้อยางลบที่ห้องสหกรณ์ก่อนนะ เจอกันที่ห้องเรียนนะครับ
โอเค อุ้ย
อะไรเหรอต้น
เงินใครก็ไม่รู้เตย
จริงด้วย เราเอาไปให้คุณครูประกาศเสียงตามสายหาเจ้าของกันดีกว่า
เฮ้ย ไม่เอาหรอกเตย เงินมาตกอยู่ตรงหน้าเราก็ต้องเป็นของเราสิ เรื่องอะไรจะเอาให้คุณครู
ไม่ได้ การเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองอ่ะ มันไม่ดีนะต้น มันเป็นการทุจริต
ไม่รู้ล่ะ เราหิว เราจะไปหาขนมกินที่โรงอาหารดีกว่า ไปละบาย
ต้นเขารีบไปไหนของเขาเหรอเตย
ก็ต้นน่ะสิ เจอเงินตกอยู่ แล้วไม่ยอมเอาไปให้คุณครูประกาศหาเจ้าของ ยึดไปเป็นของตัวเอง แล้วก็รีบเอาไปซื้อขนมกินเลยอะ
อ้าวเหรอ เนี่ย เราก็เพิ่งเจอเงินตกอยู่หน้าห้องน้ำเหมือนกัน เราก็เลยจะ
จะเอาไปซื้อขนมกินอีกคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เราจะไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วง
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เรากำลังจะเอาไปให้คุณครูแหละ
ทำถูกแล้วต่อ สุดยอดเลย เราอ่ะไม่ควรเอาของของคนอื่นมาเป็นของเรานะ
ใช่ใช่ แล้วไม่รู้ตอนเนี้ยเจ้าของเงินที่เขาทำหายเขาจะร้อนใจหรือว่าเดือดร้อนแค่ไหนแล้ว เราต้องรีบเอาไปให้คุณครูประกาศหาเจ้าของกันเถอะปะ
ไปไปแล้วไปบอกครูเรื่องที่ต้นเอาเงินของคนอื่นไปเป็นของตัวเอง ให้ครูลงโทษต้นด้วยดีกว่า
อืม
เพื่อนๆ คะ การเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินดินสอหรือยางลบ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นการทุจริตอย่างหนึ่งด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบกันนะคะ สวัสดีค่ะ